สวัสดีค่ะ โรงเรียนศรีอภัยจังหวัดชุมพรยินดีต้อนรับค่ะ และสำหรับสถานการณ์โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลายภาคส่วนเลย มีการตั้งรับนะคะ มีแนวนโยบายต่างๆมากมายเลย และสำหรับวันนี้ค่ะ ดิฉันจะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับแนวทางของโรงเรียนศรีอภัยในการขับเคลื่อนนะคะ ขับเคลื่อนนโยบายของการศึกษาเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอภัยกันเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันอยู่กับท่านผอ.เกรียงไกรแก้วมีศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนศรีอภัยเรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะท่านผอ.ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะดูผอ.พร้อมรบมากเลยนะคะ หลังจากผ่านสถานการณ์ยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของการสอบเสร็จใหม่ๆนะคะ
ครับ
แล้วเผอิญว่ามามาเจอกับในช่วงของสถานการณ์โรคติดต่อโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ผอ.สุขภาพยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหมคะ
ยังสู้อยู่ครับ ยังได้ ยังไหวครับ ยังไหว
ค่ะ ในตอนนี้นะคะจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าจะหลายภาคส่วนเลย ส่วนใดก็ตามเนี่ยเขาจะมีการรับมือตั้งรับนะคะ มีแนวทางในการตั้งรับและที่สำคัญค่ะ ทุกคนเป็นห่วงระบบการศึกษาของโรงเรียนศรีอภัยมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลานี้อยากจะเรียนถามท่านผอ.
ครับ
ว่ามีการเตรียมการอย่างไรในยุคแบบนี้ที่จะมีการจัดการเรียนการสอนจัดการศึกษาค่ะ
ครับ โรงเรียนศรีอภัยไม่ได้ตั้งรับอย่างเดียวครับ ตั้งแต่เกิด ภาวะโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า เราก็ได้ทำมาตรการเชิงรุกมาตั้งแต่ กระทรวงสาธารณสุขให้แนวนโยบายมาตั้งแต่วันที่ สิบแปด มีนาคม และจนถึงวันนี้นะครับ โรงเรียนศรีอภัยของพวกเรานะครับ มีการเตรียมความพร้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนที่จบไปแล้ว ณ ขณะนี้ก็ได้ดำเนินการให้นักเรียนได้จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก อย่างครบถ้วนนะครับ ออกเอกสารให้กับนักเรียนครบแล้วทุกคน นะครับ ส่วนในระยะที่เราเตรียมการกันมาในเบื้องต้น เราก็เตรียมการในลักษณะเชิงรุกนะครับ หลังจากที่เราได้รับนโยบายจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และก็สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบเอ็ด เราก็ได้เตรียมการในเรื่อง ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณครูที่จะต้องเรียนรู้ เรื่องระบบออนไลน์ เราเตรียมสถานที่เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นโรคติดเชื้อที่พวกเราทราบกันอยู่ และใน ในโอกาสเร็วนี้นะครับ โรงเรียน ก็ได้เตรียมการที่จะรับนักเรียน ซึ่งการรับนักเรียนนี้ในช่วงก่อนที่จะเกิดภาวะ โรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี้ เราก็ได้ทำการรับนักเรียนในห้องเรียนพิเศษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ณขณะนี้นักเรียนทั้งสองกลุ่มที่เป็นนักเรียนห้องเรียนพิเศษ ได้มอบตัวกับโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว และในลำดับต่อไปหลังจากนี้ นะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดให้มีการรับนักเรียน ประเภทนักเรียนทั่วไป ซึ่งจะมีการรับนักเรียนผ่านระบบออนไลน์ซึ่งณขณะนี้โรงเรียนศรียาภัยได้ทำระบบออนไลน์และก็สื่อสารไปยัง คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนักเรียนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการรับนักเรียนเรียบร้อยแล้วครับเรื่องของการรับนักเรียนและที่สำคัญหลังจากที่เรารับนักเรียนเรียบร้อยแล้วในกระบวนการ ที่จะเตรียมพร้อมในเรื่องของการสอบคัดเลือก ตรงนี้มีมาตรการสำคัญนะครับเราจะเริ่มเตรียมการตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเราจะเตรียมเรื่องสถานที่ทำพื้นที่ของโรงเรียนศรียาภัยให้เป็นพื้นที่ที่คลีนป้องกันไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในโรงเรียนเพื่อจะรองรับนักเรียนที่จะเข้าสอบเราเตรียมทำความสะอาดเตรียมน้ำยาฆ่าเชื้อเตรียมจัดมาตรการตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้แนวทางเราปฏิบัตินั่นคือกระบวนการเรื่องการรับนักเรียนส่วนเมื่อเราได้นักเรียนเรียบร้อยแล้ว นะครับณขณะนี้โรงเรียนได้วางแผนเกี่ยวกับตัวครูและบุคลากรโดยเฉพาะคุณครูนะครับเราได้มีการ ประชุมในระบบออนไลน์ เราได้ประชุมครูทั้งหมดด้วยระบบ conference นะครับเพื่อที่จะสื่อสารให้คุณครูได้รับทราบถึงวิธีปฏิบัตินะครับที่จะสื่อสารกับลูกๆนักเรียนและผู้ปกครองเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการมาสมัครในการมาสอบและในการมาเรียนที่โรงเรียนศรียาภัยเรามีการพัฒนาครูเรื่องของการใช้สื่อเทคโนโลยีด้วยระบบดิจิทัลซึ่งเป็นสมรรถนะหนึ่งของของของคุณครูผู้สอนที่จะต้องใช้ในการ สอนนักเรียนนะครับเราได้วางแผนเรื่องการเรียนของนักเรียนไว้ ในช่วงก่อนเปิดภาคเรียนนะครับเมื่อเราได้นักเรียนครบแล้วนะครับนักเรียนกลุ่มนี้นะณขณะนี้โรงเรียน ได้เตรียมหลักสูตร ได้เตรียมบทเรียนออนไลน์ไว้เพื่อปรับพื้นฐานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่โดยเราจะเริ่มปรับพื้นฐานนักเรียนกลุ่มนี้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนและเราจะเปิดเรียนในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมครับ ส่วนนักเรียนที่มีอยู่เดิม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกณขณะนี้ โรงเรียน ได้เตรียม การเรียนการสอนออนไลน์เพื่อที่จะเสริมความรู้เบื้องต้นให้กับนักเรียนตั้งแต่ วันที่หนึ่งมิถุนายนจนถึงวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน เพราะฉะนั้นท่านผู้ปกครองท่านผู้มีส่วนเกี่ยวข้องครับท่านอย่าได้กังวล ท่านอย่าได้เป็นห่วงเรื่อง การจัดการศึกษาของโรงเรียนศรียาภัยณขณะนี้ทั้งคุณครูทั้งบุคลากรทั้งอะไรต่างๆเราเตรียมไว้พร้อมสรรพแล้วครับ ก็อยากจะให้ทุกคนมีความเชื่อมั่นในเรื่องของการจัดการศึกษาของโรงเรียนศรียาภัยครับ
ค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ท่านผู้อำนวยการนะคะได้ฝากถึงผู้ปกครองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีความรักห่วงใยใส่ใจกับลูกๆนักเรียนของโรงเรียนศรีอภัยค่ะ
มันเป็นช่วงที่พวกเราจะต้องต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ดังที่กล่าวเบื้องต้นนะครับโรงเรียนได้เตรียมการไว้ทุกอย่างเกือบเรียบร้อยณขณะนี้ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การเรียนห้องเรียนหนังสือที่นักเรียนจะใช้เรียนนะครับณขณะนี้ ทุกอย่างพร้อมพร้อมที่จะให้ลูกๆมาเรียนที่โรงเรียนศรียาภัยเพราะฉะนั้นทั้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่าได้เป็นห่วงและอย่าได้กังวลถ้าสถานการณ์หลังจาก สิ้นเดือนมิถุนายนไปแล้วก็คือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี่ตามแนวปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขให้โรงเรียนเปิดเรียนในวันที่หนึ่งกรกฎาคมถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงโรงเรียนพร้อมครับพร้อมที่จะให้ลูกหลานของท่านมาเรียน ที่โรงเรียนศรียาภัยตามมาตรการที่กำหนดมาจากส่วนกลางเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็อยากจะบอกกับท่านผู้ปกครองและลูกๆนักเรียนหรือทุกท่านที่รับชมอยู่นะบอกว่ารายละเอียดต่างๆนะเดี๋ยวท่านจะสามารถที่จะ รับรู้ได้จากสื่อสารออนไลน์ของโรงเรียนศรียาภัยนะครับหลังจากนี้เราจะสื่อสารไปถึงท่านผู้ปกครอง เป็นช่วงเวลานะครับก่อนที่จะเปิดภาคเรียนครับก็อย่าได้เป็นห่วงครับขอบคุณครับ
ค่ะ และนี่ก็คือนโยบายที่จะนำไปขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติของฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการเกรียงไกรแก้วมีศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ